ทริปนี้อาจารย์จะพาทุกท่านไปกราบสักการะสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชกันนะครับ ในช่วงวันหยุดยาว ช่วงวันเข้าพรรษานี้ ส่วนจะไปที่ไหนติดตามอาจารย์มาได้เลยนะครับ วัดอินทารามวรวิหารอยู่ที่บางยี่เรือธนบุรี เป็นที่บรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช นางนกเอี้ยงพระมารดาและพระมเหสี อาจารย์จึงอยากจะพาทุกท่านมากราบสักการะที่วัดแห่งนี้นะครับ วัดนี้สร้างขึ้นตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา แต่เป็นวัดเล็กๆ จึงไม่มีการต่อเติม ไม่มีการบูรณะ จนสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชขึ้นครองราชย์ จึงได้สถาปนาวัดนี้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ แต่เมื่อสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้เสด็จสวรรคต ก็ไม่มีการบูรณะเพิ่มเติมอีกเลย จนมาถึงยุคสมัยรัชกาลที่สาม พระยาศรีสาเทพในยุครัชกาลที่สาม เป็นผู้บูรณะวัดนี้ขึ้นมาใหม่ โดยการสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ พระปราง วิหารน้อย กุฏิ รวมทั้งสิ่งต่างๆ ที่ปรากฏต่อหน้าท่านนะครับ อาจารย์จะพาทุกท่านไปที่อุโบสถหลังใหม่นะครับ ในอุโบสถหลังใหม่นี้จะมีพระพุทธชินวร เป็นพระปางมารวิชัย สมัยสุโขทัยตั้งเด่นเป็นสง่าให้กราบสักการะกันด้วยนะครับ อาจารย์จะพาไปชมอุโบสถรอบนอกกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ในที่อุโบสถหลังเล็ก ซึ่งเป็นโบสถ์มหาอุดหลังแรกที่มีพระปางสายญาติตะแคงซ้าย เชื่อกันว่าการมากราบขอพรในการพลิกดวงชะตาใครที่ดวงตกสิ่งไม่ดีเจอคุณไสยต่างๆ มากราบขอพรท่านเมื่อกลับออกจากโบสถ์นี้ไปสิ่งไม่ดีจะหายไปจากตัวคุณนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปกราบองค์พระพุทธบาทโบราณ ซึ่งควรค่าแก่การกราบไหว้อย่างมากนะครับ ขอเชิญมากราบกันทุกท่านเลย เพื่อเป็นสิริมงคลครับ และเราก็ไปที่อุโบสถโบสถ์ที่สาม เป็นโบสถ์มหาอุด ซึ่งเป็นการจำลองการประชุมเพลิงของสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยสาวกทั้งหลาย ได้มีการสร้างจำลองไว้ในโบสถ์ที่สาม ถัดจากรอยพระพุทธบาทครับ และในโบสถ์สุดท้ายจะเป็นโบสถ์พระปางสายญาติปางตะแคงขวา ซึ่งเป็นปางที่ทุกท่านสามารถขอสิ่งดีๆเข้ากับตัวของแต่ละดวงชะตาได้นะครับ เชื่อกันว่าการกราบไหว้ที่โบสถ์นี้จะเพิ่มวาสนาเหมือนกับเราได้เกิดใหม่ สิ่งดีๆจะเข้ามา สิ่งได้ร้ายได้หายไปแล้ว คุณขอสิ่งดีๆจากโบสถ์หลังนี้ได้เลยนะครับเมื่อคุณออกจากโบสถ์มหาอุดหลังนี้ไปแล้ว เหมือนคุณได้เกิดใหม่ เริ่มต้นใหม่ สิ่งดีๆ ใหม่ๆ ก็จะเข้ามาในชีวิตนะครับ ขอให้ทุกท่าน ไปกราบไหว้ที่โบสถ์นี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ส่วนไฮไลท์สำคัญของการมาวัดอินทร์ในนี้คือการมากราบไหว้อุโบสถหลังเก่า ซึ่งจะบรรจุอัฐิของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช แม่นางนกเอี้ยง รวมถึงพระมเหสีเคียงคู่กันนะครับ ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ ในทางโหราศาสตร์ คนที่เกิดพุธกลางคืน หรือคนที่มีดาวราหูเป็นลัคนา การกราบไหว้บูรพกษัตริย์ กษัตริย์ที่ทำความดีให้กับแผ่นดิน เป็นสิ่งที่สมควรอย่างยิ่งและถูกต้องกับดวงชะตาอย่างยิ่งนะครับ ใครที่เกิดพุธกลางคืนหรือมีดาวราหู การขอพรนั่นหมายถึงการขอโชคลาภวาสนาและโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตครับ การบูชาสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชสำหรับคนเกิดราหูหรือเกิดพุธกลางคืน ควรจะมีติดตัวไว้นะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดครับ ราศีพฤษภและราศีเมถุน การทำบุญเสริมวาสนาของตัวเอง นั่นขึ้นอยู่กับการทำในเรื่องเกี่ยวกับจัวหรือช่อฟ้า การยกช่อฟ้าหรือการทำบุญในจั่วนี้เป็นการเสริมวาสนาของท่านนะครับ เรามาดูกันนะครับ ในโบสถ์หลังนี้มีสิ่งดีๆมากมายเลยนะครับ เข้าไปดูเลยนะครับ และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่อาจารย์แนะนำคือการมาขอพรหลวงพ่อดำ ซึ่งเป็นพระปางมารวิชัย สมัยสุโขทัย ซึ่งตั้งคู่อยู่กับอุโบสถหลังนี้มานานนะครับ หลายท่านเชื่อว่าการขอพรท่านเพื่อขอพรในเรื่องของการปลดหนี้ปลดสิน เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ในอุโบสถแห่งนี้ยังมีพระแท่นบรรทมเป็นของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชที่ท่านใช้อยู่ในช่วงที่ท่านยังมีชีวิตอยู่นะครับ ในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้ท่านใดที่มีเวลาโอกาสหน้าเชิญมาได้ที่วัดอินทารามวรวิหารนะครับทริปหน้าอาจารย์จะไปที่ไหนโปรดติดตามกันต่อไปนะครับสำหรับทริปนี้สวัสดีครับ